สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็เป็นวิดีโอแบบประเภทว่ามาบ้าเหอะอะไรเงี้ยของที่ได้มาใหม่มีคนไล่แจกมามั่งอะไรมั่งไปซื้อลดราคามามั่งดีใจแล้วก็อยากจะมาเปรียบเทียบเจ้าสองตัวนี้นะคะว่าจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเป็นของที่พิมชอบมากๆเลยใครที่เคยดูวิดีโอเกี่ยวกับการล้างเครื่องสำอางนะคะบำรุงผิวหน้า พิมหาตัวแทนตัวตายกันมาได้แล้วนะคะถ้าอยากทราบว่าวิดีโอนี้มีอะไรไงบ้างติดตามชมกันเลยค่ะมาดูชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะอันนี้เป็นของที่ได้มาโดยความสิเนหานะคะดีให้มานะคะเป็น น้องสะใภ้นะคะเป็น Mask เป็น Conditioning Spa and Cream Bath เป็นกลิ่น Grapefruit Extract แล้วก็ Apricot Oil นะคะเป็นแบบหมักผมของ Matrix Essential นะคะยี่ห้อแบบนี้พิมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะอันนี้ขนาดกระปุกห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะครึ่งลิตรนั่นเอง เยอะทีเดียว กลิ่นหอมให้ดูนะคะเนื้อจะเป็นแบบนี้ มีความ เหลวนิดๆหน่อยๆบ้างคือแบบว่าออกลักษณะแบบแป้งเปียกนะคะไม่เหมือนกับเจ้า Essential อีกอันหนึ่งที่พิมเคยเอามาให้ดูอันนั้นจะแบบว่าเนื้อ ข้นคักสุดขีดนะคะก็ปริมาณเยอะพอสมควรอ้ายเละออกมาอีกต่างหาก ว่าแล้วเชียวเวลาเปิดกระปุกอะไรพวกนี้นะจะต้องมีอันเป็นไปนะคะเลอะออกมาโดนมืออ่ะเช็ดซะหน่อยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นอันแรกนะคะก็คือเดี๋ยวเมื่อไหร่ถ้าพิมพ์ใช้ไปแล้วเนี่ยจะเอาเอามาลองรีวิวให้ฟังนะคะว่าคิดอย่างไรยังไงบ้างแต่สำหรับตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้ที่หลังกระปุกว่า เป็นแบบ conditioning spa นะคะชนิดล้างออกนะแบบว่าเหมือนกับใช้แทน conditioner ใช้แทนครีมนวดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ให้บำรุงจะสามารถช่วยให้ผมนี่แข็งแรงมีชีวิตชีวานุ่มสลวยมีน้ำหนักจนสัมผัสได้ถึงความแตกต่างบลาบลาบลาก็ประมาณนี้ให้ทิ้งไว้ได้ถึงสิบนาทีเลยนะคะสิบนาที สุดขีดก็ใช้เต็มที่ได้เลยขนาดนี้นี่คงใช้สักครึ่งปีนะคะขนาดใหญ่ทีเดียวสำหรับอีกสองชิ้นที่แบบว่าหวังว่าจะโดนไล่แจกมาแต่ไม่ใช่นะคะไปซื้อมาเองนะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของประเภทเอ่อออสเตรเลียแล้วนะคะประเภทรกแกะทั้งหลายไม่รู้เป็นไรนะคะชอบเหลือเกินพิมพ์ก็ประเภทว่า อาจจะหนึ่งราคามันไม่แพงเวอร์นะคะเทียบกับเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แล้วก็คุณภาพก็โอเคนะคะอันนี้เป็นของยี่ห้อ Lanopearl นะคะก็ซื้อคนถามมาเยอะมากเลยหลังจากที่พิมพ์เอาไอ้เอ่อ Rebirth กับอีกยี่ห้อหนึ่งอะไร Lano Cream อะไรพวกนี้ค่ะมาให้ดูว่าซื้อที่ไหนอย่างไรยังไงนะคะพิมพ์แนะนำว่าพวกสินค้าประเภทอย่างนี้เนี่ยมันเป็นของหิ้วหรือของที่เขานำเข้ามาโดย dealer เนี่ยนะคะมันจะไม่ได้ขายอยู่ในห้างทั่วไปที่แบบหาซื้อได้ง่ายอย่างเซ็นทรัลเดอะมอลล์แต่ที่ที่หาซื้อได้ก็คือประเภทตามพวกตู้กระจกที่อยู่ในห้างที่ที่แบบเขามาเช่าพื้นที่อะค่ะก็คือให้เดินลองเข้าไปถามดูถ้าเกิดว่าที่ที่พิมพ์เห็นว่ามีเยอะมากๆเนี่ยนะก็จะเป็นที่ยูเนียนมอลล์กับที่ เอ็ม บี เค ที่มาบุญครองนะคะก็คือจะมีตู้เยอะมากเลยสิ่งที่คุณต้องทำอย่างเดียวคือเดินเช็คราคาว่าแต่ละตู้ตู้ไหนได้ถูกสุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนมากเขาก็จะราคาเท่าๆกันนะคะเขาไม่แบบว่ามาตัดราคากันเลยนะก็อย่างสองอันนี้ที่พิมซื้อมานะคะอันบนนี้เป็นสำหรับทาหน้านะคะเป็น Lanopearl Placenta Herbal Complex นะคะยังไม่ได้แกะเดี๋ยวแกะให้คุณดู กระปุกนี้เนี่ยขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ เป็นรุ่นที่แบบใช้สำหรับทาช่วงกลางวัน แล้วก็เขาบอกว่าผสม เอส พี เอฟ นิดหน่อยด้วย แต่ไม่ได้บอก เอส พี เอฟ มาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ราคากระปุกนี้เนี่ยกระปุกละสามร้อยบาท ทาดาข้างในออกมาเป็นกระปุกสี ฝาจุกสีม่วงๆชมพูชมพูนะคะ เป็นพลาเซนต้าคือผสมรกแกะนั่นเอง เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างใน เพราะว่าพิมพ์ที่ร้านเนี่ยพิมก็ลองดมกลิ่นดูแล้วนะคะ ก็คือกลิ่นใช้ได้ หอมหวนก็คือกลิ่นแบบปกติมากเลย แล้วก็เนื้อครีมแบบว่าดูนุ่มๆอะค่ะ แบบไม่หนึบนะคะ ประเภทคือพิมชอบ หลังจากที่ใช้รีเบิร์ดปุ๊บก็ติดใจก็เลยคิดว่าไม่เสียหลายเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะลอง ยี่ห้ออื่นๆแบบอื่นๆบ้างนะคะ อันนี้สามร้อยบาทขนาดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ หาซื้อกันได้ตาม ตู้ทั่วไป อันนี้ก็เช่นกัน แต่อันนี้เนี่ยเป็นกระปุกใหญ่หน่อยนึง เป็น Lanopearl กันนะคะ เป็นวิตามิน อี ที่มีผสม Evening Primrose Collagen แล้วก็ลาโนลิน อันนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับตัวทาตาทา body นะคะ ทาตัว อันนี้จะขนาด สองร้อยมิลลิลิตร อ่ะ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ โทษที สองร้อยห้าสิบ อันนี้ อันนี้จะไม่ได้มีกาดปิดด้านบนนะคะ เปิดมาก็จะเจอเนื้อครีมเลย ประมาณนี้ มีความ เขย่าเขย่าข้นกว่า ข้นกว่าเจ้านี่นิดนึงนะคะ อันนี้เขย่าเขย่าแล้วเนื้อมันจะเด้งๆบ้างเหมือนเยลลี่ อันนี้จะแบบว่าค่อนข้าง เนื้อแข็งแข็งแข็งนิดนึง อันนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ พิมจะเอามาไว้ใช้สำหรับ อ๋อ เดี๋ยวลืม กลิ่นคล้ายกันมากเลยเหมือนกับประมาณว่าน้ำหอมยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะ จะเป็นหอมอ่อนๆ ถ้าเกิดคุณไม่ได้แพ้น้ำหอมหรืออะไรก็อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกดีพิมจะเอามาใช้ทาพวกตรงข้อศอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อศอกหัวเข่านะคะ ตรงช่วงบนของช่วงตัว เพราะบางทีรู้สึกว่า โลชั่นทาตัวทั่วไปมันก็โอเค แต่คือเราอยากจะบำรุงช่วงช่วงหน้าอกตรงนี้ค่ะ เนื้อหน้าอกตรงนี้เป็นพิเศษนิดนึง เพราะฉะนั้นก็เลยลองซื้ออันนี้มาใช้ดูนะคะ ก็หวังว่าจะได้ผลดี ถ้าเกิดว่าหลังจากใช้แล้วเป็นยังไงบ้างถึงจะเอามารีวิวให้ดู เอาละค่ะ มาถึงไฮไลท์ของวิดีโอนี้ที่พิมชอบนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครที่เคยดูวิดีโอที่พิมล้างเครื่องสำอางนะคะ จะเคยเห็นตัวนี้มาแล้วอันนี้ของพาลี่ อันนี้ก็ของออสเตรเลียเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่า soft peel คือมันเป็นตัวที่แบบว่าเป็นเจลใสเห็นไหมคะ ตรงนี้นี่คือที่เหลือนะคะ เป็นเป็นเจลใสๆก็คือปั๊มออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บพิมจะปั๊มมาสักประมาณ หกเจ็ด ปั๊มนะคะ แล้วก็คือวิธีใช้ก็คือว่าบนหน้าที่แห้งๆเลยนะคะ ปั๊มปุ๊บปุ๊บ หลังจากล้างเครื่องสำอางเสร็จ แล้วก็แปะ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 ใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้มือนวดคลึง มันไม่มีเม็ดบีดไม่มีอะไรนะคะ แต่มันจะช่วยสครับไอ้ที่อยู่ติดบนผิวหน้า แล้วก็เซลล์ที่ตายแล้วนี่ออกมา คือมันจะออกแบบเป็นก้อนเลยค่ะ จะเห็นเลย ถ้าเกิดว่าไอ้ก้อนที่มันออกมาเป็นสีดำก็แปลว่าเราล้างหน้าไม่สะอาดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่หลอดนี้เนี่ยมันขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ซื้อได้ที่ราคาพันกว่าบาท ถ้ายังจำไม่ผิดพันกว่าบาท ตามพวกร้านที่ขายพวกอย่างเงี้ยค่ะ พวกของออสเตรเลียทั้งหลายนะคะ พันกว่าบาท แต่ว่าอันนี้พิมไปเจอมา เขาชื่อ Peeling Wash นะคะ เป็นรุ่นชื่อ Peeling Wash เป็นของ อี ทู ดี ซื้อได้ที่ช็อป อี ทู ดี ทั่วไปจะโฟกัสไหมคะเนี่ย อ่า โฟกัสแล้วนะคะ Peeling Wash นะคะ เป็นของ อี ทู ดี นะคะ รุ่น Moistful อันนี้ราคาปกติเนี่ยขายกันอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะแต่ว่าพิมไปซื้อที่ตอนที่มันลดค่ะมันเหลือหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทดีใจมากเลยอันนี้คือซื้อที่ช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะลดเหลือหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทขนาดบรรจุ ขนาดบรรจุมีแต่ภาษาเกาหลีนะคะอืม แต่พิมคิดว่าขนาดบรรจุเนี่ยมันไม่น้อยอ่ะหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะอันนี้ห้าสิบมิลลิลิตร พันกว่าบาท อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ถ้าเกิดซื้อราคาเต็มเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทถ้ามีโปรโมชั่นจะลดสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยลดสักหกสิบบาทอะไรเงี้ยนะคะก็เหลือห้าร้อยอีทๆน่ะแต่คือมันทำงานคล้ายกันมากเลยคือมันเป็นเนื้อแต่อันนี้เนี่ยจะอันนี้จะเนื้อใสเลยนะคะแต่อันนี้จะออกเนื้อขุ่นๆนิดนึงแล้วก็ มีความเข้าใจว่าเนี่ยอ่อนบางกว่าอันนี้อีกนะคะก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยพิมอยากจะแนะนำลองไปดูที่เคาน์เตอร์ก็ได้ค่ะบีบลงบนหลังมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะบีบเจ้าครีมอันเนี้ยลงบนหลังมือนิดนึงแล้วก็เอานิ้วเนี่ยหมุนวนนะคะไม่ต้องกดด้วยนะหมุนวนจะรู้สึกได้เลยว่าแบบหนังเซลล์ไอ้ขี้ไคลอะไรอย่างเงี้ยที่ติดมันมันจะหลุดติดออกมาขึ้นมาเป็นขุยนะคะแล้วก็สามารถจะล้างออกด้วยน้ำแล้วค่อยล้างหน้าตามนะคะอันนี้ดีมากเลยคือข้อดีสุดคือมันลดราคาสุดขีดขนาดนี้นะคะก็วิดีโอนี้คงจบแค่ประมาณเท่านี้เผื่อใครที่กำลังมองหาพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการสครับใบหน้าทำความสะอาดใบหน้าอย่างลึกซึ้งนะคะก่อนที่จะเอ่อก่อนที่จะเริ่มการบำรุงอ๋ออันแถมนิดนึงคือพี่ไปถามคุณครูที่โรงเรียนนะคะบอกว่าเอ๊ะจริงเหรอที่บอกว่าเราไม่คูการทาครีมเนี่ยมันลงได้ประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราทาไปทั้งหมดเพราะว่าโอเคติดนิ้วมั่งติดอะไรมั่งนะคะทาไปแล้วรูขุมขนเรามันได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นมันไม่สามารถที่จะแบบว่าซึมลงไปทั้งหมดได้คุณครูว่ามันก็แหมจะพูดอย่างนั้นมันไม่ก็กระไรอยู่นะคะคือถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยทำความสะอาดผิวหน้าสครับแพ็คแล้วก็แบบคือเรียกว่าดูแลอย่างดีเราค่อยอัดบำรุงลงไปเนี่ยมันได้มันได้มากกว่านั้นค่ะมันได้มากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมก็เลยเริ่มมาให้ความสำคัญนะคะกับการขั้นตอนการดูแลผิวพรรณอย่างลึกซึ้งนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองดูนะคะมีคอมเมนต์อะไรหรือว่ามีคลิกมีทิปอะไรอย่างอื่นนะคะที่อยากจะแชร์พิมก็ทิ้งไว้ได้เลยหรือจะทำเป็นวิดีโอ response ก็ได้นะคะอยากจะดูมากๆเลยว่าคุณดูแลผิวกันยังไงบ้างค่ะขอให้ผิวสวยนะคะและขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ